สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำระบบพ่นหมอกในโรงเรือนอย่างนี้กันครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องพื้นฐานก่อนแล้วกันนะ คือระบบของผมเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้พลังงานจากโซล่ามาชาร์จไว้ในแบตนะครับ แล้วจึงจ่ายไฟจากแบตไปที่ตัวปั๊มอีกทีนึง เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ สองสาม จุดนะครับที่เราจะต้อง ไล่กันไป จุดที่หนึ่งก็เป็นแผงโซล่านี่แหละครับ จุดที่สองก็คือเป็นเรื่องระบบของการชาร์จ แล้วก็การใช้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของพวกหัวฉีดหัวพ่นต่างๆอ่ะเรื่องเรื่องเราหลักๆเรามีสามหัวข้ออย่างนี้นะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของแหล่งพลังงานก่อนคือตัวโซล่านะครับ ตัวโซล่าเนี่ย คุณผู้ชมต้องคำนวณหน่อยว่า คุณผู้ชมจะใช้ไฟวันละเท่าไหร่ ความยากของโซล่าเซลล์มันก็แค่อยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คืออะไรที่เราจะใช้งานได้คุ้มได้ตามวัตถุประสงค์โดยที่ประหยัดราคาที่สุดอ่ะมันอยู่ที่การคำนวณไฟนี่แหละ อย่างของผมเนี่ยวันนี้ที่จะให้ดูอ่ะคือเซตทดลองยา <laughs> มันเป็นเซตที่ เผื่อไว้ก่อนทุกอย่างเลย อะไรที่ผมคำนวณเนี่ยผมคำนวณว่าเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ราคามันก็ เวอร์ไปไง คือมันเกินจำเป็นอ่ะเกินจำเป็นต่อระบบ ยกตัวอย่างแผงโซล่าตัวนี้ อันนี้เป็นแผง สิบสอง โวลต์นะครับ ห้าสิบ วัตต์ อ่ามันก็ผลิตไฟได้เกือบห้าแอมป์สี่แอมป์กว่านะครับ สิบสอง ห้า หกสิบ ใช่ อ่าอันนี้มัน สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ประมาณสี่แอมป์กว่านะครับ แต่ว่าระบบที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้ มันใช้ไฟไม่ถึงไง มันทำให้ผลิตไฟอ่ะเกินนะครับมันก็เลย แพงเกินไปสำหรับแผงขนาดนี้นะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมทำใช้เองเนี่ยผมอาจจะใช้แผงสิบสองโวลต์สัก สามสิบวัตต์ก็น่าจะพอแล้วอะไรก็เผลอๆยี่สิบวัตต์ยังอาจจะพอเลยสูสีถ้าเราใช้น้อยๆนะครับต่อมามันก็จะมาที่สายไฟนะครับเนี่ยสายไฟ ความจริงไอ้ตรงนี้มันเป็นระบบเอ่อเป็นเขาเรียกว่าปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเป็นปลั๊กที่ต่อสายโซล่าเซลล์อีกแหละถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผมตอนนี้คือไม่จำเป็นไอ้นี่เกินจำเป็นอีกแล้วนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมดูสายที่ผมต่อดิคือจริงๆอ่ะไอ้แค่นี้มันใช้แบบต่อท่อหดก็ได้นะครับแล้วก็เทปพันซีลเอานะครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงสายไฟเนี่ยสายไฟโซล่าเซลล์เนี่ย ผมก็ซื้อแบบที่ใช้กับหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไงก็คือแบบใหญ่อะใหญ่เลยได้มาตรฐานเลยแต่ถามว่า เราจะใช้ไฟขนาดระดับกี่แอมป์เนี่ยมันใช้เยอะไปอ่ะคือสายไฟหนาเกินไปนะครับรองรับไฟได้สูงแต่ไฟเราผลิตมาเนี่ยแค่นิดเดียว จริงๆไม่จำเป็นนะครับใช้ไฟแบบเนี่ยเส้นสายไฟเส้นแค่นี้มาเชื่อมเอาก็พอแล้วนะเยอะไปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูระบบข้างในกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงครับ ต่อมานะครับเราก็มาพูดกันถึงเรื่องของระบบควบคุมนะครับตรงนี้ผมก็จะต่อไว้อยู่ในตู้อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันกันน้ำอย่างเรียบร้อยนะโอเคเปิดมาดูด้านใน เริ่มต้นนะครับผมจะไล่สายให้ดูว่า จากโซล่าเซลล์มาแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนต่อนะโอเคเริ่มต้นนะครับ ก็คือสายดำแดงตรงเนี้ยนี่คือสายที่มาจากโซล่าเซลล์เนาะ มันก็จะต่อเข้ากับตัว อันนี้เรียก control charger นะครับ จาก control charger เนี่ย มันก็ต้องไปที่แบตอีกทีหนึ่งก็คือช่องที่สองตรงนี้ อันเนี้ยมันจะต่อไฟมาที่แบต ก็คือตัว control charger เขาจะทำงานว่าเออตอนที่ยังไม่มีการโหลดไม่มีอะไรเนี่ยไฟเนี่ยก็จะมาที่แบตนะครับ แล้วพอมีเวลาถึงเวลาการใช้งานปุ๊บ control charger ก็จะจ่ายไฟเข้าโหลดตรงนี้นะ เนี่ยจากจากช่องโหลดตรงเนี้ย มันจะต่อไปที่ timer อีกทีหนึ่ง timer เนี่ยเขาก็จะสั่งการได้นะว่าคุณผู้ชมจะให้มันเปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่นะครับอันนี้โปรแกรมอยู่ที่เราตั้งเลยว่าอยากได้โปรแกรมเท่าไหร่นะครับ timer พอเวลาถึงเวลาทำงานปุ๊บเขาก็จะจ่ายไฟออกมา มาที่สองจุดนะครับอันนี้ก็คือ solenoid valve หนึ่งจุดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวปั๊ม เวลาที่เครื่องมันจะทำงานนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นนะผมให้ดูอ่ะตรงนี้นะคุณผู้ชมก็จะเห็นถึงระบบน้ำที่ผมทำไว้นะครับอันเนี้ยผมทำเป็นระบบดูดนะครับ คือจริงๆตัวเครื่องนี้ต้องบอกว่ามันสามารถทำงานได้ทั้งระบบดูดก็ได้หรือเราจะเปิดน้ำเข้าไปที่ตัวมันเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึง เริ่มต้นนะครับน้ำก็มาจากท่อหลักตรงนี้นะ แล้วก็แยกออกมาเป็นสองทางนะทางหนึ่งผมไว้เอามาเป็นสายที่ใช้สำหรับ รดด้วยมือนะครับก็คือจะต่อมาเข้ากับไอ้ตัวหัวนี่แหละในกรณีที่แบบว่ามันไม่ทั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วต่อมาตรงจุดนี้มันแยกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกลอยอัตโนมัตินะครับ ตัวลูกลอยเนี่ยคือเวลาน้ำลดปุ๊บมันก็ปล่อยน้ำน้ำลดปุ๊บมันก็ปล่อยน้ำเพราะงั้นเนี่ยน้ำในถังเนี่ยก็จะไม่มีทางที่จะแห้งนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ระบบของเราตรงนี้ก็คือหัวดูดนะครับนี่ อ่าหัวดูดอยู่นี้ อันนี้ก็จะดูดน้ำขึ้นมา ดูดปื๊ดมาตามสายนี้นะดูดปุ๊บมาถึงที่ solenoid valve จุดเนี้ยผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงว่า เอ่ออันนี้ความจริงมันก็สูงไป เอ่อมันไม่ใช่เชิงสูงไปหรอกเรียกว่ามินมินแล้วกันจริงๆอ่ะเขาไม่ควรจะให้ สายดูดเนี่ยยาวเกินหรือสูงเกินจากพื้นนะสูงเกินเมตรห้าสิบ limit มันนะอยู่ที่สองเมตรนะครับแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ควรเกินเมตรห้าสิบเพราะว่า มันจะใช้แรงในการดูดเยอะแล้วก็ มันก็ไม่ดีกับปั๊มเนอะแรงเริงอะไรมันแทนที่มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ตกไป ทีนี้สายที่ว่านี้ก็เข้ามาที่ solenoid valve ใช่ไหมครับ ไอ้ solenoid valve ที่ว่าเนี่ยถามว่ามีไว้ทำไมกรณีที่คุณใช้ระบบดูดเนี่ย solenoid valve คือของไม่จำเป็น <laughs> นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกนะเป็นของไม่จำเป็น แต่ว่ามันจะมีประโยชน์มากเลยกรณีที่คุณต่อตรงนะครับสมมุติว่าคุณเอาท่อเนี้ยสายเนี้ยเข้าหัวแล้วต่อตรงแล้วเปิดน้ำไหลตลอดเลย อันนี้ข้อดีก็คือว่า น้ำอ่ะมันจะมีแรงดันช่วยมาแล้ว แรงดันมันจะมาช่วยส่งน้ำเข้าปั๊มนะครับ ทางออกของน้ำน้ำแรงขึ้นได้นะ แล้วก็เพิ่มหัวเนี่ยหัวจ่ายพวกเนี้ย มันก็จะเพิ่มจำนวนได้มากขึ้นนะครับ ข้อเสียคือ เอ่อถ้าคุณไม่มี solenoid valve นะถ้าคุณไม่มี solenoid valve คือก็เหมือนเราเปิดน้ำทิ้งไว้อะไอ้พวกนั้นก็คือจะหยดตลอดเวลา อ่ะนี่ก็คือ ไอ้ระบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราเปิดน้ำทิ้งไว้ แล้วมันระบบมันเกิดรั่วในบางอย่างก็คือรั่วแล้วรั่วเลยนะครับอันนี้ไม่มีการเช็ค ก็เป็นทางเลือกนะคุณผู้ชมว่าจะชอบระบบไหนนะระหว่างการดูดกับเปิด น้ำส่งเข้าปั๊มไปเลย ก็มีสองอย่างนี้แหละถ้าเป็นระบบดูดคุณไม่ต้องใช้ solenoid แต่ถ้าเป็นระบบส่งน้ำเข้าคุณต้องมี solenoid valve แค่นี้แหละ ถัดมานะครับจากเรื่อง solenoid valve ปั๊บ ก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันก็ไหลเข้ากับปั๊มนะครับทีนี้ปั๊มเนี่ยถามว่ามันทำงานยังไงนะมันทำงานด้วยการควบคุมของเจ้า timer ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเขารับไฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับยี่สิบแอมป์มั้ง ถ้าผมจำสเปคไม่ผิดนะ ยี่สิบแอมป์แต่ว่าเราใช้เนี่ยไอ้ปั๊มเนี่ยใช้ไฟแค่ ห้าแอมป์เองหกสิบวัตต์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันรองรับการทำงานได้เหลือเฟือแล้วก็การตั้งโปรแกรมของเขาอ่ะมันค่อนข้างตั้งได้เยอะยี่สิบโปรแกรม มันหมายความว่าคุณจะตั้งให้มันเปิดวันไหนก็ได้มันมันจะตั้งเป็นสัปดาห์นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งเจ็ดวันเลยก็ได้หรือตั้งวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้เลือกอยู่ ตั้งได้ยี่สิบแบบนะในหนึ่งตัวแล้วคุณจะให้เปิดวันไหนปิดวันไหนเปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนตัวนี้จัดการได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือระบบที่ผมออกแบบไว้ โอเคทีนี้มาถึงเรื่องของสเปคแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ย คุณผู้ชมจะใช้แบตเป็น เขาเรียกอะไรแบตตะกั่วกรดก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นแบตอันนี้เป็นแบตเจลที่ผมเลือกใช้นะครับ พูดถึงแบตเตอรี่แล้วนะครับก็มาเข้าถึงเรื่องของการใช้ไฟนะที่ผมพูดถึงว่ามันอิงกับไอ้เจ้าแผงโซล่าเมื่อกี้ที่ที่ไปดูก่อนนะครับ ก็คือตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยใช้ไฟห้าแอมป์นะครับ ใช้ไฟห้าแอมป์หกสิบวัตต์ แผงเราผลิตไอ้คำว่า ไอ้คำว่าห้าแอมป์หกสิบวัตต์ที่ว่าเนี้ยหมายความว่า ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราเปิดต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะใช้ไฟทั้งหมดห้าแอมป์หกสิบวัตต์นะ ทีนี้วันหนึ่งเราเปิดหนึ่งชั่วโมงปะล่ะ ต้องถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมรดน้ำกี่ครั้งนะครับสำหรับการใช้งานในโรงเรือนอย่างนี้อย่างของผมเนี่ยโอ้โหแคคตัสเปิดอาทิตย์ละครั้ง คุณผู้ชมคือมันใช้น้อยมากถามว่าเกินจำเป็นไหมก็เกินจำเป็นอีกแล้วนะครับแต่ว่า ผมไม่ได้วางแผนให้มันจบแค่นี้เดี๋ยวผมจะมีเฟสโครงการเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามต่อไปที่ผมจะขยายการใช้งานเนี่ยไอ้กล่องนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะก็คุณผู้ชมก็ขอให้ติดตามชมไว้แล้วกันว่าผมจะ ไปได้ถึงขั้นไหนนะ อ่ะกลับมาที่เรื่องของแอมป์ อันนี้มันห้าแอมป์หกสิบวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับหมายความว่าถ้าวันหนึ่งคุณเปิดหนึ่งชั่วโมงก็คือกินไฟห้าแอมป์ ทีเนี้ยผมก็ถึงได้ย้อนกลับไปถึงว่าแบตไอ้โซล่าเมื่อกี้แผงโซล่าเนี่ยวันหนึ่งมันผลิตได้กี่แอมป์ ถ้าเป็นแผง สิบสองโวลต์ยี่สิบวัตต์นะครับผลิตไฟมันจะได้ หนึ่งจุดหก แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงมันก็จะได้ประมาณแปดแอมป์กว่าๆเนี่ยแสดงว่าจำนวนแอมป์เพียงพอกับการใช้งานแล้วใช่ไหมถ้าเราเปิดหนึ่งชั่วโมงใช้แค่ห้าแอมป์ยกตัวอย่างนะเราเปิดหนึ่งชั่วโมงที่ว่าเนี่ยแต่เราไม่ได้เปิดยาวหนึ่งชั่วโมงนะเออลืมบอกอีปั๊มเนี่ยเปิดต่อเนื่องไม่ได้นะคุณผู้ชมเปิดต่อเนื่องหมายความว่าคุณผู้ชมคิดว่าจะทำหมอกทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยพังนะครับบอกได้เลยคุณผู้ชมต้องเปิดแล้วพักนะครับทางที่ดีก็คือเปิดอย่าให้เกินครึ่งชั่วโมงต่อครั้งนะครับเปิดเท่าไหร่ก็พักเท่านั้นแหละเปิดครึ่งชั่วโมงก็พักครึ่งชั่วโมงจำง่ายๆอ่าสมมุติว่าเราซอยย่อยจากหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราซอยเป็นสี่ครั้งก็คือเปิดครั้งละสิบห้านาทีวันหนึ่งเปิดสี่ครั้งก็คือหนึ่งชั่วโมงกินไฟห้าแอมป์นะครับแผงเราผลิตได้สิบสองโวลต์ยี่สิบวัตต์มันจะผลิตไฟได้ หนึ่งจุดหก แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับแต่คูณด้วยห้าเข้าไปมันจะเป็นประมาณสักแปดกว่านะเห็นไหมคุณผู้ชมเท่านี้ก็แสดงว่าแผงสิบสองโวลต์ยี่สิบวัตต์มันก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วนี่ผมถึงได้บอกไงว่าเออมันอยู่ที่ว่าเราอะใช้มันเยอะแค่ไหนถ้าเราเปิดเป็นสองชั่วโมงเลยแสดงว่าเราก็ต้องหาไฟสิบแอมป์ให้มันอะนะคุณผู้ชมก็ต้องคูณจำนวน แผงที่ต้องใช้เข้าไปว่าคุณผู้ชมต้องใช้แผงขนาดไหนกันแน่ อ่าอาจจะต้องเป็นสิบสองโวลต์ห้าสิบวัตต์ไหมถ้าเกิดว่าเปิดสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมต้องการใช้งานเท่าไหร่ งบประมาณมันก็จะออกมาตามที่คุณผู้ชมจะใช้งานนั่นแหละอ่ะ แล้วมันจะ safe ที่สุดตรงกับการใช้งานคุณผู้ชมที่สุดไอ้ตรงเนี้ยผมทำกับโรงเรือนแคคตัสเนี่ยตอนนี้คือต้องบอกว่าขาดทุนอยู่เพราะว่ามันใช้น้อยนะครับผลิตไฟได้เยอะ ปั๊มก็ทำงานน้อยทุกอย่างทำงานน้อยหมดเลยแต่ว่าต่อไปก็อย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะมี โครงการที่จะขยายมันออกไปอีกนะครับว่าผมอาจจะทำให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้น ไปใช้งานที่หลากหลายยิ่งขึ้นในหลากหลายสถานการณ์ยิ่งขึ้นก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมติดตามชมแล้วกัน อ่าทีนี้ถ้าคุณผู้ชมนึกอยากจะประหยัดจะทำยังไงนะครับ ก็คือ ก็ต้องตัดของไม่จำเป็นออกที่คุณคิดว่าไม่จำเป็นอย่างเช่นคุณผู้ชมบอกว่าอืม ถ้าฉัน จะใช้งานเฉพาะตอนที่มันมีแดดเท่านั้นล่ะจะทำยังไงคุณผู้ชมตัดออกได้หมดเลยแบตก็ตัดได้ charger ก็ตัดได้ timer คุณผู้ชมก็ตัดได้ พูดง่ายๆต่อเหมือนต่อแผงตรงเข้าปั๊มเลยแล้วคุณผู้ชมมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งคอยปิดเปิดเอามีแดดคุณผู้ชมก็มาเปิดแล้วมาปิดเองอันนั้น manual ก็จะเหลือ ต้นทุนก็ถูกมากเลยกล่องก็ไม่ต้องใช้กล่องใหญ่ด้วยเหลือกล่องเล็กๆก็พอ อันนี้มันอย่างที่ว่าแหละมันอยู่ที่ความใช้งานของเราเป็นแบบไหนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะต่อตรงนะครับอย่างเช่นปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มสิบสองโวลต์นะครับ ก็คือใช้ไฟสิบสองโวลต์ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ต้องซื้อแผงแค่สิบสองโวลต์มานะคุณผู้ชมจะไปซื้อแผงสิบแปดโวลต์มาเนี่ยก็คือไฟมันเกิน เกินตัวปั๊มนะครับมันจะมีปัญหาถ้าให้ผมแนะนำคุณผู้ชมอาจจะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ step down อะตัวอิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งอะเป็น step down เพื่อรับไฟมาจากแผงปุ๊บแล้วก็คุมโวลต์ให้มันไม่เกินสิบสองโวลต์อันนั้นก็ได้ก็ถือว่าช่วยยืดอายุการใช้งาน แต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องปิดเปิดแบบ manual นะถ้าเป็นลักษณะนั้นโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องต่อไปเลยนะครับก็เรื่องของ ระบบหัวฉีดหัวพ่นทั้งหลายนะครับอันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ผมยังลองผิดลองถูกอยู่เลยนะครับ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับศึกษาไปพร้อมๆกันอ่ะเมื่อกี้น้ำนะ ก็คือปล่อยปล่อยจากโซลินอยด์ใช่ไหมเข้าปั๊มปุ๊บแล้วก็ออกมารูนี้ อ่ะนี่จบแล้วนะในตู้นี้ แล้วก็มาออกที่อ่ะตรงนี้ต่อนะครับ เสร็จแล้วจึงไหลเป็นระบบของผมที่วางไว้ทั่วเนี่ย ก็คือผมวางไว้เลยมันเป็นระบบเส้นเดียวเลยนะครับไหลไป แล้วก็ไปสุดที่ปลายสายของมันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่ผมคิดว่าดีและอะไรที่ผมอยากจะปรับปรุงนะมาดูตรงหัวแล้วกันนะหัวฉีดอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมหยิบให้ดูสักอันนึงแล้วกัน อันนี้มันเป็นหัวแบบปลดเร็วนะครับ นี่ หัวแบบนี้เนี่ยมันเป็นหัวที่ มันมีเบอร์นะครับหัวพวกนี้มีเบอร์เป็นหัวแบบที่เราไม่สามารถปรับขนาดละอองได้เราต้องซื้อแบบเราจะใช้หัวแบบเบอร์ไหนก็ใช้เบอร์นั้นไปเลย ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกัน ไอ้ปั๊มแบบแปดบาร์เนี่ยถ้าคุณผู้ชมคิดจะใช้กับเป็นการพ่นหมอกเพื่อคลายร้อนนะครับไม่ได้เพื่อรดน้ำต้นไม้นะคุณผู้ชมใช้ประมาณสักหัวเบอร์สองก็พอแล้วแล้วคุณผู้ชมจะต่อได้เป็นร้อยหัวเลยถ้าใช้เบอร์สองนะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมจะใช้รดน้ำต้นไม้เนี่ยอ่ะอย่างผมเนี่ยผมก็จะใช้เป็นหัวเบอร์สี่ อันเนี้ยผมก็คิดว่าในเมื่อเบอร์สองเปิดได้ร้อยใช่ไหม เบอร์สี่เนี่ยผมตีว่าก็ควรจะเปิดได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบ ควรจะอยู่ประมาณอย่างนั้นนะครับที่ผมชอบหัวแบบนี้ตอนแรกนะตอนแรกที่ใช้เนี่ยแต่ตอนนี้ไม่อยากใช้นะตอนนี้อยากเปลี่ยน <laughs> คือตอนแรกผมก็คิดว่าเออ จุดเริ่มต้นนะผมคิดว่าเก้าหัว น่าจะพอสำหรับการทำงานในโรงเรือนแค่นี้นะครับ ผมก็คิดว่าเออสามจุดเนี่ยต่อหนึ่งต่อหนึ่งแถวเนี่ยก็พอแล้ว แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ความฟุ้งมันไม่ได้คุณผู้ชม ผมก็เลยขยายแบบแม็กซิมัมเลย ผมก็เลยขยายหัวตอนเนี้ยที่ติดอยู่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะสักถึงยี่สิบอ่ะยี่สิบแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ในแง่หนึ่งคือถ้าคุณผู้ชมปลูกพืชแบบต้องการน้ำอย่างเช่นปลูกพืชที่มันอยู่ในสแลน แบบพืชใบ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาอยู่ชื้นๆหน่อยได้อะ คุณผู้ชมให้ ให้คำนวณตารางการใช้งานของคุณผู้ชมอะว่ามันมันกี่ตารางเมตร แล้วให้มันมีปีกเหลืออย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่ะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ เนี่ยโต๊ะเนี่ยมันสุดแค่นี้ใช่ไหมเราปลูกพืชก็แค่นี้ แต่ว่าผมจะมีอีกหัวหนึ่งที่อยู่ขอบๆอย่างเงี้ย ผมมีหัวอยู่ขอบๆอย่างนี้ ซึ่ง เวลาลมมันโชยไปโชยมาเนี่ยยังไงคือให้มันอยู่ในแอเรียตลอดเวลา นะประมาณนั้นนี่คือหลักการของผมก็คือ ควรจะมีพื้นที่ขอบๆให้เขาด้วยนะครับเพื่อรองรับลมที่จะพัดไปพัดมานั่นเองนะครับ แต่ทีนี้อะไรคือสิ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยถูกใจณตอนนี้ ก็คือเมื่อใช้กับพืชที่ต้องการน้ำน้อยอย่าง หรือหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะอันนี้คุณผู้ชมจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า ผมอยากจะเปลี่ยนไอ้หัวเนี่ยให้มันเป็นหัวกระจายแบบสี่ทิศทางเลยมันจะมีนะมันจะมีขายแต่ว่า ผมก็สั่งมาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวอาจจะอัปเดตให้ดูอีกทีว่ามันเป็นยังไงก็คือเป็นหัวแบบสี่ทิศทางมันมันจะไม่พ่นลงมาตรงอย่างเงี้ย การที่มันไม่พ่นลงมาตรงผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายที่ดีกว่าและมันน่าจะเหมาะสมกับ แคคตัสมากกว่านะอันนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะทำโรงเรือนแคคตัสเหมือนกัน ผมว่าให้คุณผู้ชมซื้อแบบ สี่ทิศทางมาเลยดีกว่าดีไม่ดีเผลอๆไม่ต้องต่อหัวเยอะขนาดนี้ด้วย อาจจะต่อแค่ไม่กี่จุดก็ได้เออพูดถึงการต่อให้ดูลวดนิดนึงอย่างนี้ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผมมีการขึงลวดนะครับ อ่าก็คือขึงอยู่ สามสี่ จุดตรงนี้ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการรองรับ น้ำหนักของตัวเขานะครับแต่ว่าตัวเขาจริงๆก็ไม่หนักหรอกถ้าคุณผู้ชมคิดว่าจะ ห้อยกับต้นไม้หรือจะอะไรอ่ะมันก็ทำได้นะแค่เลือกที่ที่เราคิดว่าเหมาะสมแล้วกันแล้วไอ้ท่อข้อต่อพวกนี้เออใช้ข้อต่อแบบนี้มันก็ง่ายดีมันจะมีข้อต่อประเภทที่แบบต้องเข้าหัวเป็นหางปลาอันนั้นมันก็ ก็ถูกดีแต่ว่ามันก็เข้ายากออกยากอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วกันอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นหัวแบบเนี้ย คุณผู้ชมจะถอดมันง่ายหมดเลยเนี่ยอ่ะเมื่อกี้ผมถอดหัวให้ดูเลยใช่ไหมอันเนี้ยถอดหัว อ่ะเวลาใส่ก็ ปิดเข้าไป อ่ะเวลาด้านนี้จะถอดก็แค่บีบเข้า แล้วก็เนี่ยถอดมันง่ายมันเข้ามันออกอะไรง่าย แล้วก็เออเรื่องสายที่ใช้อ่ะพูดถึงเรื่องสายนิดนึงแล้วกัน สายที่ใช้ในวงการเขามีกันอยู่ สองแบบหลักๆนะครับก็คือ พี อี กับ พี ยู สองสายเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่าว่าแพงกว่ากันเท่าไหร่แต่ เหมือนจะแพงกว่ากันสักสามเท่าเลยนะ พี อี กับ พี ยู เนี่ยข้อดีคือ อ่า พี อี สายมันแข็งนะครับ ราคาถูกนะครับ ส่วน พี ยู เนี่ยสายจะมีความเขาเรียกว่าโค้งงอได้ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียคือราคามันแพง แล้วก็ที่สำคัญคือว่าอายุการใช้งานมันเท่ากัน <laughs> เพราะงั้นสายประหยัดอย่างเราไม่เป็นไร ผมเอายอมงอยาก แต่มันก็งอได้นะ ไม่ใช่ว่างอไม่ได้ แล้วก็เรื่องสายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะบอกว่าขนาดมันคือขนาดสองหุ่นนะครับถ้าตีเป็นหุ่นนะเนี่ยอ่ะ หนึ่งทับสี่เนี่ยหนึ่งทับสี่ โอ ดี เนี่ย คือเป็นขนาดสองหุ่นนะ ถ้าเป็นมิลลิเมตรก็ประมาณหกมิลนะครับ คุณผู้ชมจำสองตัวเลขนี้ไว้แล้วกัน เดี๋ยวสุดท้ายนี้แหมไม่เปิดโชว์ให้ดูก็กระไรอยู่นะ คือไอ้ด้วยระบบที่ผมทำไว้ตอนนี้ มันก็เรียกว่า จะ auto ก็ได้ manual ก็ได้ คือมันได้หมดอะคือเป็นมันเป็นระบบที่แพงที่สุดนะครับ แต่ว่าคือผมทำเพื่อศึกษาแล้วก็ใช้งานจริงเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็คุ้มค่ากับราคาของมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ่ะไอ้ปุ่มแดงๆที่อยู่ตรง timer เนี่ยนะ คือคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเขียนว่า time เขียนว่า manual เนาะ ตอนนี้มันอยู่สถานะคือ off นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด on ให้ดูนะ อ๋อตอนนี้พอกดครั้งหนึ่งมันจะกลับเป็น auto นะ ถ้ากดอีกครั้งมันจะเปิดละ อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะผมให้คุณผู้ชมดูคือมันก็เปิดหมดแล้วนะนี่คือหมอกฟุ้งเต็มเลยนะ เต็มพื้นที่อย่างที่ผมบอกเนาะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้มันกระจายเต็มที่นะคุณผู้ชมต้อง ต้องวางเผื่อนะครับเผื่อปีกของมัน แล้วตอนนี้ด้วยละอองเป็น ศูนย์จุดสี่ มิลนะคุณผู้ชมดู มันฟุ้งเต็มพื้นที่อย่างอย่างแน่นอนนะแล้วก็ไอเสียงที่ดังๆเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะมอเตอร์มันเป็นมอเตอร์รอบเร็วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะ มีเสียงที่ดังหน่อย แล้วความดังของมันจริงๆก็ จริงๆมันแก้ไขได้นะด้วยการที่ว่าตอนที่เราจะเอามันแขวนผนังอ่ะคุณผู้ชมหาแผ่นโฟมแผ่นอะไรอ่ะหนุนไปสักชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยแขวนในตัวนี้เข้าไปอีกทีมันจะซับเสียงแต่เนี้ยเดี๋ยวผมก็ลื้อๆตัดๆอะไรผมก็เลยขี้เกียจทำก็เลยเอาประมาณเนี้ยเสียงดังก็ช่างมัน หรือถ้าคุณผู้ชมจะไม่ชอบเสียงเลยจริงๆ คุณผู้ชมจะต้องซื้อเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์มาใช้ อันนั้นน่ะเสียงเบาเลยแต่ว่าอ่ะยี่สิบสี่โวลต์ไงแพงขึ้น คุณผู้ชมเอาไหมต้องเลือกนะครับว่าคุณผู้ชมจะใช้ยังไงระหว่างเน้น budget เอาเอาราคาเป็นหลักเนี่ยเออสิบสองโวลต์เนี่ยให้คุณได้แต่สมมุติว่าทุกผู้ชมเปิดเป็น ร้านอาหาร ร้านกาแฟที่อยากจะทำเป็นหมอกให้คนดูแล้วเสียงเนี่ยมันน่ารำคาญอ่ะคุณผู้ชมต้องเลือกระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับซึ่งราคาค่าระบบมันก็จะแพงขึ้นตามตัวไปนะครับโอเคครับก็ถือว่าจบแล้วนะครับสำหรับ เรียกว่าการทำระบบน้ำพื้นฐานแล้วกันนะวันนี้เรามาคุยกันแบบจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันอนาคตเนี่ยผมก็คงจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะเพราะว่าผมก็อยากจะทดลองอะไรของมันไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสงสัยนะครับ ในจุดใดอยากจะลองสอบถามเข้ามาก็เชิญคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อะไรที่ผมรู้เนี่ยผมก็จะบอกให้นะแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังทำไม่ได้ยังแต่อยากใช้อะไรเงี้ยเออจะจ้างผมประกอบผมก็ยินดีนะ ก็คือผมก็เหมือนคิดแค่ค่าแรงแหละก็สั่งของเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบเสร็จผมก็ส่งให้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเอาง่ายๆ เราก็ตรงไปตรงมานะ โอเค เอาเป็นว่าก็เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันต่อไปในสัปดาห์หน้านะ วันนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ